วันที่ 7 กันยายน 2566 สำนักข่าวออนไลน์ต่างประเทศรายงานว่าหนุ่มใหญ่วัย 60 ปีชาวสเปนคนหนึ่งค่ะ พยายามขอร้องอ้อนวอนผู้คุมเรือนจำเพื่อหวังให้ตนถูกจับเข้าไปอยู่ในเรือนจำค่ะ ซึ่งชายคนดังกล่าวมีชื่อว่าคุสโตมาเกส ชายชาวสเปน ซึ่งยืนอยู่หน้าเรือนจำในเมืองมาลากาเป็นเวลาหลายวันแล้วค่ะ พร้อมเขียนป้ายว่าฉันอยากเข้าคุก ซึ่งเขาบอกกับนักข่าวว่าได้พบกับผู้คุมเรือนจำแล้ว และแน่นอนว่าผู้คุมเรือนจำปฏิเสธการจำคุกโดยสมัครใจของเขาค่ะ โดยความจริงแล้วมาเกสป่วยเป็นโรคมะเร็ง มีอาการซึมเศร้า และยังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ นอกจากนี้เขายังได้กล่าวว่าเขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะหยุดความเหงาตลอด 24 ชั่วโมง และเรือนจำเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขาค่ะ เขาไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากที่ไหนได้ และการติดคุกเป็นความคิดที่ดีที่สุดที่เขามี แต่เขาไม่ต้องการก่ออาชญากรรมใดๆค่ะ ทั้งนี้ในอดีตมาเกสเคยถูกส่งตัวไปยังศูนย์สุขภาพจิตหลายครั้งค่ะ แต่ก็ไม่เคยได้ความช่วยเหลือใดๆ ดังนั้นในที่สุดเขาจึงตัดสินใจใช้มาตรการที่สิ้นหวัง และเขาเคยต้องโทษจำคุกหลายปีในข้อหาครอบครองยาเสพติด แต่เขาอ้างว่าเลิกยุ่งมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะถูกผู้คุมเรือนจำปฏิเสธ แต่เขาก็วางแผนที่จะประท้วงนอกประตู จนกว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้เข้าไป เขาหวังว่าสถานการณ์ของเขาจะได้รับการแก้ไขในที่สุดค่ะ